มาจากกริน พระสยามบิน พยศยิ่งรักษา ปวงประชาเป็นสุขสันต์ ขอ วาจา ข้าประสงค์ใด
รองประธานเจ้าหน้าที่บริหาร เนชั่นทีวี คุณยาสุชิโมริยาม่า กรรมการผู้จัดการบริษัทมิตซูบิชิอิเล็คทริค กันยงวัฒนาจำกัด ท่านนักปั่น เครือข่ายชาวเนชั่น พี่น้อง ท่านผู้มีเกียรติ พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับ พื้นที่ที่เราอยู่ตรงนี้ คือเมืองเก่าน่าน เมืองเก่าที่มีชีวิต เป็นเมืองมงคลคนใจดี
ททท.ร่วมกับบริษัท มิตซูบิชิ อิเล็คทริค กันหยงวัฒนาจำกัด และเนชั่นทีวี ยี่สิบสอง เพื่อให้คนไทยได้สัมผัสสถานที่ที่พระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเคยเสด็จพระราชดำเนิน หรือเป็นที่ตั้งของโครงการในพระราชดำริ อีกทั้งได้เรียนรู้การทำงานและสัมผัสอัจฉริยภาพของพระองค์ ตอกย้ำความโชคดีของคนไทยที่ได้เกิดมาใต้ร่มพระบารมีของพระองค์ ผ่านพระราชกรณียกิจต่างๆ พร้อมทั้งน้อมนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตรวมทั้งสร้างความภาคภูมิใจ ต่อโครงการและสถานที่ท่องเที่ยวที่มีคุณค่าในจังหวัดของตนเองนะคะ ในส่วนของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงาน
ผู้อำนวยการบริษัทนำสินประกันภัย พี่น้องชาวจังหวัดน่าน นักปั่น slow life ทั่วประเทศนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะสำหรับทาง Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง ค่ะ เราเป็นพันธมิตรกับทางการท่องไปเที่ยวใน สิบสอง เมืองต้องห้ามพลาดค่ะ ซึ่งจังหวัดน่านก็ถือว่าเป็นจังหวัดหนึ่งนะคะที่อยู่ใน สอง เมืองต้องห้ามพลาดนะคะ ที่ทางการท่องเที่ยวแห่งชาติและจังหวัดน่านค่ะ เป็นจังหวัดที่ดิฉันเองก็ประทับใจตั้งแต่ได้มาจังหวัดน่านครั้งแรกนะคะ เมืองน่านเป็นเมืองที่น่าอยู่นะคะ แล้วก็พี่น้องประชาชนคนน่านก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ ดิฉันได้มีโอกาสพูดคุยกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน่านนะคะ แล้วก็นายกเทศมนตรีค่ะ ก็รู้สึกว่าท่านทั้งสองท่านก็ ให้ความสำคัญในเรื่องของการท่องเที่ยวเป็นอย่างมากนะคะ และก็ได้มีโอกาสไปสัมผัสเมือง แล้วก็ได้พูดคุยกับชาวจังหวัดน่านค่ะ ทราบเลยนะคะว่าชาวน่านนะเป็นคนใจดีนะคะ ก็ทำให้ประทับใจคิดว่าจะกลับมาเที่ยวจังหวัดน่านอีกแน่นอนนะคะสำหรับทาง Nation ที วี ค่ะ เรามีกิจกรรมปั่นจักรยานนะคะ แบ่งออกเป็นสองส่วนค่ะ ส่วนหนึ่งก็คือปั่น slow life อีกส่วนหนึ่งค่ะ เป็นการปั่นรณรงค์เรื่องของเกี่ยวกับ Share the Road เรื่องของการลดอุบัติเหตุ เรื่องของการที่จะรณรงค์เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะคะ ซึ่งอันนั้นก็คือเราจะมาจัดที่จังหวัดน่านอีกครั้งหนึ่งในวันที่ ห้า มีนานะคะสำหรับการปั่น slow life นะคะตามรอยพระบาทใน สิบสอง เมืองต้องห้ามพลาดนะคะ เราจะจัดเมืองต่อไปคือที่จังหวัดเลยค่ะ จังหวัดเลยเราจะจัดในวันที่ สิบเก้า มีนาคมนะคะ นักปั่นทุกท่านคะขีดปฏิทินไว้เลยนะคะ วันที่ สิบเก้า เดือนหน้าค่ะ เดือนมีนาคมค่ะ เราพบกันที่จังหวัดเลยนะคะ ก็หวังว่าในวันนี้นะคะ การปั่นจักรยานที่เมืองน่านแห่งนี้นะคะ จะสร้างความอิ่มเอิบใจนะ อิ่มบุญให้กับทุกท่านค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมเพื่อสังคมนะคะ ที่โรงเรียนน่านปัญญานุกูลด้วยนะคะ ซึ่งก็เรียกว่าทุกท่านก็จะได้รับบุญส่วนนั้นด้วย ขณะเดียวกันเดี๋ยวทุกท่านนะจะมีสวยดอกที่ทางทีมงานของ Nation ที วี ได้จัดเตรียมไว้ทางมิตซูบิชิด้วยนะคะ ก็จะได้ไปกราบสักการะพระธาตุแช่แห้งกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นสิริมงคลกับชีวิตครั้งนี้ นอกจากได้ปั่นจักรยานได้สุขภาพแล้วนะคะ ก็ยังอิ่มบุญอิ่มใจกลับไปด้วยค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการปั่นจักรยานในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณคุณนงนาถ หานวิไลมากนะครับ รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท
น่าน県の自治会長殿、南県警察庁副署長殿、そして自転車愛好家の皆様、おはようございます。三菱エレクトリック寛容渡の社長の森山です。
สวัสดีครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด นายกเทศมนตรี รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดน่านทุกๆคนครับ และผู้ที่รักการปั่นจักรยานในวันนี้ ผมชื่อโมเรียมาครับ ผมเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทมิตซูบิชิอิเล็กทริกกันยงวัฒนาครับ
えー、本日は南県と政府観光局とネーションテレビのスローライフムアントンハーンプラス活動にスポンサーとして参加できて大変嬉しく思います。
วันนี้ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสเป็นผู้สนับสนุนหลักของกิจกรรมปั่น Slow Life สิบสอง เมืองต้องห้ามพลาด Plus ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย Nation ที วี และจังหวัดน่านนะครับ
安全で安心な生活ができるように、品質を第一に販売を続けてきました。また、環境に優しい会社であるために、エコチェンジの方針のもとシーエスアール活動を続けています。
สำหรับบริษัท มิตซูบิชิ อิเล็คทริค กันยงวัฒนาของเราปีนี้ได้มีอายุครบรอบเป็นปีที่ สี่สิบห้า ของการประกอบการ เราเป็นผู้จำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านและเครื่องปรับอากาศ ซึ่งอยู่คู่กับตลาดเมืองไทยมาอย่างช้านาน เรามุ่งสร้างสรรค์และผลิตสินค้าที่มีคุณภาพเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทย เราเป็นบริษัทที่มีความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและมีนโยบายการดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อม Eco Changes ตามหลักปรัชญา Mitsubishi Electric Corporation ประเทศญี่ปุ่น และสำหรับ Mitsubishi Electric กันยงวัฒนาในประเทศไทยเอง เราพร้อมที่จะส่งเสริมกิจกรรมดีๆ เพื่อโลกเพื่อสังคมที่ยั่งยืนต่อไป
ร่วมปั่นกิจกรรม Slow Life ตอนรอยพระบาท สิบสอง เมืองต้องห้ามพลาดในวันนี้นะครับ ก็เราพร้อมนะครับที่จะรองรับทุกท่านนะครับที่จะมา ปั่นจักรยานนะครับ น่านเขามีอัตลักษณ์มีทางธรรมชาติมีประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับ การที่ได้เห็น
ขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน่านด้วยนะคะ เดี๋ยวอยู่รอถ่ายภาพบนเวที เตรียมพร้อมได้เลยหลังจากถ่ายภาพเสร็จเดี๋ยวทุกท่านจะไปรอกันที่จุดสตาร์ทจุดปล่อยตัวระยะทางวันนี้ ยี่สิบสาม กิโลเมตร ปั่นกันไปสบายๆแบบ
<laughs>
รวมถึง คณะผู้บริหารจากจังหวัดน่านนะครับก็ได้มาร่วมปั่นจักรยานชมความสวยงามของชาวจังหวัดน่านในตอนนี้นะครับ ผู้รับชมทาง Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง ก็จะได้รับชมบรรยากาศสดๆตลอดเส้นทาง ยี่สิบสาม กิโลเมตรในวันนี้เลยนะครับ
กราบนมัสการสวัสดีครับ หลวงพ่อพระเจ้า
อ่าพร้อมมาห้าสี่สามสอง
โดนนะครับโดน
อันนี้เท่มากเลยอะ
แอดมินขอเรียนกล่าวสวัสดีกูผู้กูคนจันคณะอันนี้รถทิพย์ตีมา โฮงของเขานี่จะเป็นคุ้มอาคารเก่าที่มีอายุ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ปี สร้างแต่ปี สองพันสามร้อยหกสิบแปด สำหรับท่านที่มาแล้ว ด้านโฮงนี้เขาจะขออนุญาตขึ้นแค่ท่านละสาวคนหรือว่ายี่สิบคนนะจ๊ะสำหรับด้านด้านหลัง ในส่วนของการทำสวนดอกไม้จันทร์นะจ๊ะสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วจะเข้าห้องน้ำ
ไว้แล้วเขาก็เอาเส้นเขาเรียบไว้นะครับเนาะ ให้มันสวมกันได้นะครับ
นะครับรวมถึงการปักผ้านะครับ แล้วก็ทางด้านขวามือนี่ครับก็คือสามารถที่จะมาทำสวยดอกได้นะครับ
แล้วหลังจากนั้นเราก็ทำปากมัน แต่เดี๋ยวผมจะสอนทำปาก
สามารถนั่ง
ใส่แบบนี้
ร่วมทำสวยดอกได้เลยแล้วเดี๋ยวเราจะมีแจกให้คนละ
เซียนนะครับเนาะโคตรโลดโลกล่อนะครับ
กลวยนะคะ
เวลาเรามีงานบุญครับผมอันใหญ่ไปเนาะแม่เนาะ เอาเอาดอกบัวคือคือหนักถือไปวัดหลอกงามนะครับ
เขาเรียกอะไรครับอันเนี้ยเขาเรียกอะไร
อันนี้เรียกว่ากรวยดอกไม้ ภาษาเหนือเรียกว่าสลวยนะครับ ครับผม ดอก ครับ
กลวยนะคะ และก่อนก่อนที่เราจะปั่นไปไหว้พระธาตุแช่แห้งนะคะ ทางโฮงเจ้าหอคำค่ะ ก็มีกลวยให้สำหรับทุกท่านนะคะ
ยอดตา ปุ๊บปุ๊บ
เข้ามาซ้ายซ้ายมือเลยครับซ้ายมือเลยครับ อย่าไปเกะกะด้านอื่นนะฮะเข้ามาเลยฮะซ้ายมือเลยครับซ้ายมือ เข้ามาด้านซ้ายมือเลยครับ มาพักจักรยานด้านซ้ายมือครับห้องน้ำแล้วเดินไปข้างในนะครับ เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะถ่ายภาพตรงด้านด้านหลังของพระธาตุนะฮะ ซ้ายมือเลยครับซ้ายมือเข้ามาเลยครับ เข้ามาเลยครับ ของซ้าย
นักปั่นเลี้ยวขวาตามมาเลยนะครับ
ไปตามลูกศรเลยนะครับ เดี๋ยวไปตามลูกศรนะฮะเลี้ยวขวาตามลูกศรนะฮะไปทางนั้นเลยนะครับ
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วโอเคโอเค
เดี๋ยวไปตามลูกศรนะเลี้ยวขวาตามลูกศรนะฮะเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลยครับ
พี่ครับ
พร้อมไหมคะ ทุกคนพร้อมนะคะ พร้อม
ทางด้านอาชีพแก่เด็กๆนะครับ เพื่อให้สามารถหาเลี้ยงตัวเองได้นะครับ เช่นการปลูก
ชิอิเล็คทริค กันยงวัฒนาจำกัด รองผู้ว่าการตลาดในประเทศการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเนชั่น บรอดแคสติ้งคอร์ปอเรชั่นจำกัด ดิฉัน นางนงคานดวงตา รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานวิชาการรับผิดชอบโครงการ ศูนย์การฝึกทักษะการดำรงชีวิต ขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ความพร้อมนักเรียนออกสู่สังคม สอง เพื่อเป็นสถานที่ฝึกทักษะงานอาชีพแม่บ้าน และการโรงแรมให้แก่นักเรียน สาม เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ในการฝึกทักษะการดำรงชีวิตให้กับนักเรียนทุกชั้น กลุ่มเป้าหมายได้แก่นักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา นักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน และนักเรียนกลุ่มออทิสติกนะคะจำนวน สามร้อยสิบเก้า คน ซึ่งทางโรงเรียนขอกราบขอบพระคุณ ผู้บริหารทุกหน่วยงาน เป็นอย่างสูง
ครบทุกคนครบไหมคะ
พร้อมครับทุกคนพร้อมยัง
ทุกคนพร้อมไหมคะวิดีโอ พร้อมนะ นะพร้อมไหม
พร้อม
วิดีโอครบทุกคนพร้อมนะ
พร้อมโอเคครับ พร้อมนะเอานะตัดได้ครับบอกให้เขาตัดครับผม
いいですか
ครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับผมมิสเตอร์ยาสุชิโมริยาม่านะครับ และครับลำดับต่อไปนะครับจะเป็นวิธีการมอบ โอเคถ่ายภาพก่อน สิ่งดีๆคือสู่สังคมนะฮะ ก็ขอบคุณนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับที่ ร่วมกิจกรรมกับเราอยู่ตลอดอย่างต่อเนื่องนะครับผม แล้วก็แกะถุงนะครับใส่ได้เลยนะฮะ
เอาเลยครับ
ใส่ได้เลยครับ
ปลูกได้เลยครับปลูกได้เลย
ใส่ได้เลยครับผมไม่ต้องแกะถุงนะครับแล้วก็ดินกลบได้เลยครับเรามีช้อนปลูก
ก็ในส่วนของโรงเรียนน่านประโยชน์นุกูลของเรานะครับเราก็ได้ตระหนักถึง ความสำคัญของเด็กๆที่จะจบการศึกษาจากโรงเรียนไป ซึ่งจุดที่เราจะต้องปรับปรุงเป็นอย่างมากก็คือเรื่องของทักษะชีวิต ทักษะการดำรงชีวิต วันนี้เราได้รับความอนุเคราะห์ จากผู้ใหญ่ใจดีนะครับได้มาให้การสนับสนุนเรื่องของบ้านฝึกทักษะ รวมถึง วัสดุอุปกรณ์ต่างๆในการฝึกทักษะในการดำรงชีวิตประจำวันของเด็กๆนะครับ วันนี้ก็นับเป็นโอกาสดี ที่เราจะได้มีศูนย์การเรียนรู้ ทักษะชีวิตนะครับที่จะ ช่วยในการฝึก กิจวัตรประจำวันให้กับนักเรียนก่อนจบการศึกษาจากโรงเรียนออกไป นะเพื่อที่เขาจะได้ ดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างปกติ ไม่เป็นภาระของสังคม ไม่เป็นภาระของบุคคลอื่น นะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ ในน้ำใจของผู้ใหญ่ใจดี ทุกภาคส่วนนะที่ได้ร่วมกัน สร้างบ้านหลังนี้ขึ้นมา แล้วก็ มอบอุปกรณ์ต่างๆครับ ขอบคุณมากครับ ขอกราบขอบพระคุณในส่วนของ ผู้ใหญ่ใจดีที่มามอบอุปกรณ์ในการฝึกทักษะนะครับ มีบริษัท มิตซูบิชิ อิเล็คทริค แล้วก็ทางทีมเนชั่น และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่ได้ร่วมกิจกรรม อันทรงคุณค่าในวันนี้ครับกราบขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ
ทุกคนดูแล้วร่าเริง
อันนี้รอลุ้นรางวัลเดี๋ยวรอเดี๋ยวยังไม่เปิดครับรอสักครู่ครับ